อรุณสวัสดีครับผม เข้ามา เดินทางมา ที่สวนลุงเฉลิม จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ภารกิจ ที่ ต้องทำเลยอันดับแรกก็คือเดี๋ยวผมไปขน ต้นไม้ลงก่อนนะฮะ หลังจากที่เรา เตรียมพร้อมพันไม้ที่จะมาปลูกเพิ่มนะครับผม ต้องบอกว่าวันนี้ มีเมฆครึ้มนะฮะซึ่งมันก็ครึ้มอย่างนี้มาทุกวัน <laughs> แต่มันก็ไม่ตกเลยฝนนะฮะ ก็ลุ้นกันว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราเดินทางนะฮะมาถึงวันนี้เป็นวันแรกนะครับผมภารกิจหลักๆนะฮะที่จะมาทำในคราวนี้ก็คือปลูกต้นไม้ครับแล้วก็ไล่ดูระบบน้ำนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปขนต้นไม้ก่อนนะครับผม เอาละครับภารกิจของเราก็คือ ถ่ายเทต้นไม้ออกจากรถก่อนนะครับ มากี่รอบก็จัดเต็มแบบทุกรอบกันไปเลยนะครับผมนี่ พันไม้ของเรา ที่เตรียมกันมาครับนี่ เต็มรถเลยครับผมโอเคครับเดี๋ยว ก็จะจัดการขนต้นไม้ลงก่อนนะครับสำหรับวันนี้ แต่ว่ามาลุ้นกันว่าวันนี้จะมีฝนหรือเปล่า ฟ้าครึ้ม หมองมนแต่ว่าใจหมองเพราะว่าน้ำในบ่อเราเริ่ม ยุบน้อยถอยลงไปแล้วนะครับผม โอเคมาเอาต้นไม้ลงก่อนดีกว่า เอาละครับ มาเริ่มงานครับผม ต้นไม้เพียบเลยนะฮะ แต่อันแรกเลยที่เราอยากจะปลูกก็คือต้นนี้เลยครับผมนี่ ทองนพเก้าครับ ต้นเขาจะเป็นพุ่มๆใบเหลืองๆฮะ ก็ เมียผม บอกเลยว่าจองเลยแนวนี้ ให้ปลูกแนว ตรงนี้ฮะริมนี้เลย <laughs> เดี๋ยวเราขุดปลูกตรงนี้เนี่ยริมนี้ยาวไปครับมีอยู่9ต้นฮะ ให้เขาโตแล้วก็เป็นพุ่ม เหลืองๆนะครับผม